สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกมโจรสลัดใช่ทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมโจรสลัดเราจะไปทำลายเรือกัน มันคือเกมที่ว่าเราจะต้องไปทำลายเรือแล้วเราจะต้องชนะให้ได้นะ ไปเออเอออีจะตกน้ำตายหรือเปล่า อุ้ยน่ากลัวนะ ไปฮะไปฮะทำลายโอ้โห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  คนน่ากลัว คนน่ากลัว ทำไมทำไมนะเอออย่า ทุกคนมันมีเครื่องบินยิงยิงไม่โดน จากนี้ผมขึ้นเรือแล้วผมฟันเอออ้าวไม่ไม่ เออ no ตามนั้นแหละฮะวันนี้นะคะเราจะไปเล่นเกมทำลายเรือโจรสลัดกันใช่ทุกคน เราอยู่ฝั่งสีชมพูนะคะ สีเดียวกันหรือเปล่าใช่ ยิงไปไหน โอ้ ไม่นะ <laughs> ทำไมผมตัวเป็นอย่างเงี้ย โอเค อู้ ตกใจหมด โอเคฮะเดี๋ยวเราจะทำลายเรือฝั่งนู้นกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปแทรกซึม ยิงมัน บายบาย <laughs> ยิงมันยิงมันยิงมัน บุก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 โจมตีบุกโจมตี เอ้า ตายยัง เอ้าช่วยด้วย ทองตกน้ำอ่ะไม่กล้าเก็บ แล้วผมวางระเบิดตรงนี้ทำไมเนี่ยไม่ ไม่ตกน้ำใช่ไหม อ้าวตาย <laughs> ตายเฉยเลย เอ้า เอ้า ก็ค่อนข้างดี ยิงมันยิงมัน ยิงเลยยิงเลย เราจะยิงกันนะครับ โอ้ ทองตกทองตกเก็บทองเก็บทองอ้าวตายเฉยไม่น่าหิวทองเลย ไปกัน ไปกันไปกันไปกัน โอ้โหเรือระเบิด เรือระเบิดเรือระเบิด เป็นแบบเก่ามากทุกคนผมชอบมาก เดี๋ยวเรา วางระเบิดใส่มันเออระเบิดเน้นๆระเบิดเน้นๆนะครับ เน้นๆครับเน้นๆครับเน้นๆครับเน้นๆเน้นๆไหมโอ้โหเกินไปเปล่าพี่ เน้นๆฮะเน้นๆฮะ เอ้ยไอ้ยะไอ้ยะ เน้นๆเอ้ยโอ้ ไม่เรือล่ม เรือล่มแล้ว เรือล่มแล้วค่ะ โอเค ระเบิดเรือสีม่วงเลยละกันระเบิดเรือสีม่วงเลยละกันไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ มันจะต้องทำลายจากโคนมันนะฮะให้มัน พังให้หมด ใช่ฮะ เออเมื่อกี้มีเครื่องบินขี่ผ่านหน้าเราไป สีแดงไปแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะยิงกัน ยิงมันเรียบร้อย พังฮะ <laughs> พังฮะ อู้พังทลายอู้พังทลาย ยิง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  ยิงยิง
เล่นเกมเหรอ
ยิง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 
เล่นเกมเหรอ
ใช่ อาทิตย์เดียว
ยังไม่บอกไม่มีสีชมพูอะ
ยิงไปฮะสีม่วงพังแล้ว เย้ <laughs> ชนะได้ยังไงอะ สีชมพูชนะ เย้ ไปตาต่อไปกันค่ะทุกคน มาฮะ deathmatch เลยเนี่ย วู้ deathmatch ใครที่ได้ยิงสิบ kill ก่อนจะชนะเหรอ แสดงว่าตานี้เราต้องเน้น kill ใช่ไหม ไม่มีปัญหา no problem เดี๋ยวผมจะ กระโจนเลย กระโจนเลย ไปฮะ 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 เราไปบุกบ้านกัน ระเบิดแล้ว เอ้ย มีคนอยู่ในบ้าน มีคนอยู่ในบ้านมัน ยิงมัน ยิงมัน อ้าว <laughs> โดนยิงก่อน เราถือดาบรอไว้เลยค่ะ อุ้ย เราเสี่ยงที่จะโดนยิงอย่างมาก เราก็จำเป็นต้องยิงคนเดิมเหมือนกัน ตกใจหมด วู้ บ้านเราจะระเบิดหรือยัง โอ๊ะ ใต้น้ำเฉย เดี๋ยวเราไปบ้านคนอื่นค่ะทุกคน นักทำลายอยู่แล้ว ว้าว ระเบิดด้วย เข้าบ้าน อู้ ยมพูฆ่าคนได้สี่คน แจ่ม แมวเลยฮะ ยิงมัน โอ้ อยู่ดีๆ ผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ ผมมาทำลายเรือ ผมมาทำลายเรือ ผมจะพีชีพ ผมมาเพื่อพีชีพ ทำลายเรือฮะ เอ้า อ้าวไม่ ตายก่อน <laughs> ไปยิงเขาเลยยิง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  เอ้ย โดนปะไม่โดน โดนไหมไม่โดน จังหวะนี้มันต้องมามันต้องมา มันต้องมา เอ้ยไปไงครับไปเลยครับไปไงครับเมื่อกี้เรือผมระเบิดพอดีเลย อู้ ถอยหลังหน่อย ตรงนู้นตรงนู้นมีคนเยอะตรงนู้นคนเยอะตรงนู้นคนเยอะ ยิงให้ยิงให้ยิงให้ เอ้ยไปแล้วหนึ่ง โอ้เรือหาย เรือเขาหาย โอ้ยน่ากลัว อ้าวไม่ชมพูระเบิดแล้วเหรอ เอาแล้วไปแล้วหนึ่งลำชมพูแล้ว แต่ว่าใครได้คิวเยอะก่อนก็ชนะใช่ไหมแล้วถ้าใครผ่านพังก็แพ้ด้วย น่ากลัวจริงๆ เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรออ้าวไม่เขาจมน้ำ <laughs> เขาตายเพราะจมน้ำฮะ โคตรโหดอะฮะ โอเคทำลายทำทำลายทำลายเลย ไปฮะไปฮะพังหมดพังหมดเอ้ย พังให้หมด พังให้หมดเอ้ยทอง เอ้าทองผมเป็นมาริโอหรือเปล่าเนี่ย ไป <laughs> คิวได้ยังไงแบบเนี้ย ไปอีกหนึ่ง ผมพยายามจะทำให้เขาตก ไปฮะสีชมพูไม่ถูกกับสีม่วงฮะ ขอแค่เราทำลายตรงนั้นได้ก็พอ ม่วงน่าจะระเบิด ได้แล้วว้าว พังแล้ว โอ้โห โอ้สีม่วงพังเลยพังเลยสีม่วงพังเลย เรียบร้อยอะปังนะ เอาทองหน่อยดีกว่า <laughs> เอาทองก่อน สีม่วงยังรอดได้ยังไงครับเนี่ย เย้สีม่วงไปแล้วเอาสีชมพูก็ไปเหมือนกัน ไม่นะ ไม่นะ ชมพูแพ้อย่างนั้นนะ เราก็ต้องรีบฆ่าคนใช่ไหมเอ้า ปุ๊บระเบิด ผมระเบิดเอ้าไม่สีผมไปแล้ว สีผมแพ้ <laughs> เราก็ต้องทำให้ทีมอื่นแพ้ไปด้วยแล้วกัน ไหนๆแล้วก็ไม่ชนะแล้วเราก็ต้องทำให้คนอื่นแพ้ไปด้วย <laughs> ระเบิดฮะระเบิด เออ เอ้า จมน้ำเฉย ระเบิดเรือเขาเลย อุ๊ย อุ๊ยอะไรอะผมหลบได้ไงอะผมหลบได้ไง ฟัน โอ้โอ้ โอ้ bro โอ้ bro ตายฮะ ไม่ติดเกาะกลายเป็นสีดำแทน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปยิงคนอื่นใช่ไหม โอเคไปยิงเลยไปยิงเลย ส่งไปส่งคอนคูไป เอ๊ะทำไรทำไร เรียบร้อย เออเออเออตกเรือ ทำลายฝั่งตัวเองหน่อยแล้วกัน โอ้เออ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  สีฟ้าชนะทุกคน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะกันคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบนะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย